น้ำหนึ่งแก้วนะครับ เราใส่น้ำตาลแต่นี่เป็นเกลือนะ ใส่เกลือไปหนึ่งช้อน ใส่เกลือห้าช้อน ใส่เกลือสิบช้อน ใครข้นกว่าครับสิบช้อนมันย่อมข้นกว่า เพราะฉะนั้นถ้าสมมติแก้วนี้มันเป็นแบบเป็นเยื่อเหมือนกับ อันนี้เป็นปลายขนรากเนาะ สีขาวๆนี่คือเยื่อหุ้มขนราก เยื่อหุ้มมันนึกถึงผิวหนังเรา นึกถึงเรา เวลาเราทาครีม ครีมซึมได้ไหมครับ ได้ หลักการเดียวกัน ถ้าเป็นน้ำแบบนี้ ถ้าน้ำตรงนี้มันมีเกลืออยู่เยอะแสดงมันข้นกว่า ถ้าเมื่อไรก็ตามเกลือนี้มันข้นกว่าของที่มันอยู่ภายในราก ในรากก็จะมีทั้งน้ำก็คือเป็นของเหลวเนาะ น้ำตาล มีปุ๋ยอะไรต่างๆ ถ้าข้างในนี้มันข้นกว่าน้ำที่อยู่ข้างนอกไหลเข้า แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามในนี้มันข้นเท่าเดิม แต่ไอ้ข้างนอกน้ำน้อยลง น้ำที่อยู่ข้างในไหลออก ใช่ไหมครับ เพราะจากที่ข้นน้อยกว่าไหลไปสู่ที่ข้นมากกว่า อันนี้คือโลตอนลงแปดยี่สี่
ครับ
แล้วถอยน้ำมันจะเป็นอารมณ์นี้
อ่า
เพราะว่าตอนแรกเราใส่ปุ๋ยไปปุ๊บ ปุ๋ยมันเยอะ แต่น้ำเราก็ให้เยอะไงมันละลายเสร็จแล้วไง เสร็จแล้วเราถอยน้ำปุ๋ยหมดหรือยัง ยัง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ปลายรากเลยเหี่ยวแล้วก็เฉา สุดท้ายนำไปสู่ตาย
อ่า นี่ไง
อ่า แล้วปลายใบก็จะเริ่มไหม้
ครับ